สวัสดีครับผม พบกับอีสานสายชิวอีกแล้วครับ เช้านี้วันอาทิตย์ ที่กินข้าวเช้าครับ สิบโมงกว่าแล้วล่ะข้าวเช้ากันเลย ตื่นสวยจังหน่อยครับ วันนี้ตำส้มต้มบักหอย เลย มันหน่อยกำลังต้มบักหอยครับผม ตำส้มต้มหอยมือ หนึ่งเขาได้เรียบร้อยแล้ว หนึ่งเขาก็นี่แหละครับหวดน้อยเขานี่แหละ หวดน้อยใส่เตานั่นพอดี ข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับ เรียบร้อย แล้วก็สิมีตำส้มกับทอดปลาทู ครับ ปีกไก่กับทอดปลาทูครับ เรียบร้อยแล้วท่าตำส้มหมดครับ โอ้เพิ่นได้ไปเก็บใบอัน ชะอม ยอดอัน ผักขานะครับมากินกับตำส้มเพิ่นว่า เอหอยเอหอย กับบรรยากาศ ลมไว้ๆนี่ครับกระท่อมน้อย ครับตะเล็ดตะแต่ ตะเล็ดตะแต่ ครับ ลมไว้ๆวันอาทิตย์ เข้ากินน้ำลงกันนะครับเด้อตำส้มมื้อนี้ เรียบร้อยตำส้มเฮากันเลยอ่ะมาอยู่มากินน้ำกันครับผมไม่น้อยตำเรียบร้อย ไป อืม คักเถอะวะ กินข้าวนอกบ้าน <laughs> บ่ได้ไปกินข้าวบ้างบางพระเนาะครับเนาะมื้อนี้ โอ้คือสิบรรยากาศดีคักวะ อ๋อบักข้าวกับคัน กุ๊กกุ๊กกู้กุ๊กกุ๊กกู้อยู่ ตำส้มสวยๆสวยๆข้าวเช้าข้าวงาย รวมข้าวเที่ยง นี่ บับ มาครับมา ดู เจ้าของพื้นที่เขาเนาะ แมงวันก็เลย มาครับมาโอ้ยจานไปได้น้อย นี่ เอาของเขาเฮาบัด พี่น้อง เอิ้นบ่ใหม่เด้อบ่หอยมันมีน้ำอยู่แล้ว
ลิงมากินข้าวลูกป้ามาป้าตำบักหุ่ง
เอ๊บ นั่นแม่ลิง ให้ลูกหวัดดีก่อนลูก สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
โอ้ยเนาะ อย่างนั้นจิ้มหอยไหมลูกไม่ใช่หรอ
มันเด็มันอยู่ก็ไปเก็บแขวแล้วนี่ลูก
โอ้มีอยู่อีกแล้ว
บ่ต้องดอกมันนั่น
โอ้โอ้มามาแล้ว
แม่หมูเอาใส่ออกกันออกมา
ได้
หอยนาหอยนา
มันฮ้อน นะครับวันนี้ มากินข้าวนำกันครับผม
มามาลูกขึ้นมา
มาเด้อพี่น้องเอ้ยแฟนคลับ เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนกินข้าวกินน้ำ นี่แหละครับโอ้ลมไวๆดีเขา ก็ต้องเปิดหรอพัดลมพอหมูว่า
เปิดมันที่ที่ใส่
ฮ้อนบ่ ตำส้ม เผ็ดๆข้าวเหนียวฮ้อนๆอืมเห็นว่าไอหวนๆหรอครับ ต้มหอย อ๋อ นั่นไม่ลง อ้าวมาแม่ นั่นก็เฮ็ดแต่เวียกกินข้าวไปบูบ่เช้าก็ได้ กินไป
เรื่องจริงใคร
ไม่ได้กินติ อ๋อ
อยาก
นี่ครับ เอา บ่ฮ้อนดอก
วางไว้จานลูกฮ้อน
มาครับมา ครับ โอ้กล้วย มาครับมา เออ ตำส้ม สวัสดีครับผม เด้อกินข้าวเด้อพี่น้องเลย โอ้โห อ่านมาลง อ่านก็เหรียญหมด
นี่หอยนา
ก็ดีเหลือง ก็ดีสีทอง
หอยนาเลี้ยง
ทุกมือเขาก็เลี้ยงขายเลยครับ ขายดีครับ มันขายเถอะ
อ๋อฮะ อ๋อฮะ
อืมตอนนั่นนี่ตัวเนาะ
อ่าเนี่ย แม่ส่ง
ดูได้ดูนั่นนี่
ก็บน
หมูทอด
ยั่วๆเจ๊
ทอดปลา กินสดๆก็เป็นครับ ที่มันหน่อยเป็นมัก วางเลย ก็กินสดๆก็แซ่บเลยนะ
อยากทำยังไง
เดี๋ยวที่ขาดก่อน นั่นนี่
กินน้ำแข็งแบบ มันกินน้ำมันอิ่มมันเป็นแบบ ธาตุดันน้ำแข็งไง
เจ้าคน
ไม่ต้องใส่หลอดดิ
ลมดีครับ แต่ตอนเที่ยงฝนตกทุกมือครับฝนบนนี้ส่ง
มือเงียบเลย มือว่าหยุดก็เงียบ แล้วเงียบอยู่มันคือทั้งหัวเลย มือมันไม่กี่ฝ่าย
รู้สึกแบบ
แล้วแปดสิบ
ตั้งแต่มือพูด
หืม
อืม ตั้งแต่วันหยุดแล้ว
รู้ละแปดสิบบาท
โลละแปดสิบบาท
รู้ละแปดสิบ
งูก็ดู
สดนะ
หืม นี่หาผม
เพราะว่า
ตัวนี้เนาะ
แต่เขามาหนึ่งแล้วอ่ะโลละร้อยสี่สิบ ปรากฏโลละแปดสิบ ก็แค่ไปอย่างข้างหลังสั่นเขา อ๋อ เอาเอาไปมือไปเคลียร์ลงเขาข้างหลังอย่าง คนเดียว
ข้าวกินเนื้อ
ต้องไปปั้นมันหลาย นี่ถือ กินด้วย ทั้งที่ที่นะเป็นไงเนาะครับเนาะ คุณกับพักผ่อนทั้งคนกับไป ออกกำลังกาย กีฬา หากินหายาก
ไม่จบปลาอะไร
ตกปลาตกหมึก
หาข้าวมันก็บ่ฮอด
มื้อนี้บ่ได้ไปทางใดครับผมอยู่บ้าน
ซื้อรถขายมันก่อน
น้ำตกแล้วน่ะ
มันกินง่ายมันได้ถูกปี กินบ่เป็นอยู่แล้ว จะตาย ห้าสิบสามบาทได้หกขีด
ห้าสิบสามบาทได้หกปีก
วันวัน อืม
โอ้ย ท่านมาขายปีกละสิบบาทบ่ได้หยังหรอก
อะไรอ่ะ
ไก่คืนไก่คืนไก่ไก่ได้กินหลาย อกน่ะโลละร้อยอะเด้น่ะ เนื้ออกมันน่ะ ที่มันเป็นคู่ชิ้นมันก็ร้อยหนึงอ่ะอืม
จับไว้เนาะ
ขึ้นมาว่าขึ้นตอนแล้ว
ออกกันนะข่อยอุ่นข้าวไว้ท่าลุง ได้ติดตามบักแตง เนาะ ฮะ ชอบ อืม
โอ้ยบ่ฮอดปานนั้นดอก
แม่อุ่นข้าวแล้วแม่ที่ตำบักแตงแต่ว่าที่ซื้อปลาทูมาให้หลังแม่จะทอดปลาทู
มาเด้อครับเด้อ
สองขีดก็สองขีดก็สามขีด แค่กระปุกมาจ่ายเด้อ
บ่กินอีกแล้ว
บ่ทันแล้วแห่นไปแล้วบ่รับคืน
ถ้าแห้งไปเบิดแล้วเนาะก็ร้านค้าเขาก็บ่คืนหรอก
เอ้ยมาซื้อต่อ
อืม แม่ไม่ชอบปลาทูตำบักแตงแบบอุ่นข้าว ตาก
เอ้ยกินยังฟัง จะกินยังอ่ะ
โอ้ยตลาดเนาะบักงอกกันไม่อยู่ร้านเดียว
เจ้าบ่ได้ผ่านออกมา
ก็พามาหันล่ะ
คนหลายบ่ บ่ไม่รถเลยบ่
รถหลาย
มันไม่รถมันเลยบ่
บ่มีมีอยู่ร้านโฮมบักขามร้านเดียวน่ะ
โอ้ยได้หรอไปไหนหมดบ่
ข้อยบ่ซื้อบ่บ่ซื้อไปหลายดอกซื้อไปหลายไปกิน
อิหยัง
บักเงาะ
ขอซ่อนน้องกันครับผม ขอบคุณหลายๆที่ติดตามชมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ อยู่ดีมีแฮงสบู่ทุกคนครับกินข้าวแซ่บๆนัวๆครับคลิปนี้ไว้สำนีครับผม
ไม่จะออมไม่จะออม
ครับขอบคุณหลายๆนะครับ
คือของไก่มาออมอยู่
สวัสดีครับ